เปิดราคาแล้วครับสำหรับ OPPO Pad Neo นะครับสำหรับรุ่น Wi-Fi นะครับผมซึ่งตัวนี้ได้หน้าจออยู่ที่ สอง เค กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนสเปคเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผมแล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงสเปคของ OPPO Pad Neo นั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มเรื่องหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับซึ่งหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ สิบ บิตกันเลยทีเดียวนะเป็นชนิด ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดนะครับ สองจุดสี่ เค กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย nits กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ RAM นะตัวนี้ แปด กิก เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ด้วยนะผมแล้วก็ ROM นะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็น ยู เอส สองจุดสอง นะครับรองรับ Micro เอส ดี card นะครับตัวนี้ส่วนในเรื่องกล้องหลังนะตัวนี้ แปด ล้านเท่านั้นเองนะครับ f-stop อยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับมีการสั่น อี ไอ เอส แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ระบบเสียงนะมีลำโพงถึง สี่ ตัวกันเลยทีเดียวนะเป็น Dolby Atmos นะแล้วก็รองรับ Hi-Res Audio แล้วก็ตัวนี้รองรับ แอล แดท ด้วยนะผมแล้วก็แบตเตอรี่ แปดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง พอร์ตชาร์จนะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับระบบปฏิบัติการนะเป็น ColorOS เวอร์ชัน สิบสามจุดสอง บนพื้นฐาน Android สิบสาม นะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม กรัมนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะผมในตัวสีเทานะครับตัว แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมนะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ OPPO Pad Neo นั่นเองนะผมโอเคบ๊ายบาย